สวัสดีนะคะ หนูชื่ออายนะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาพูดถึงประสบการณ์นะคะ ที่เคยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศอินเดียนะคะ ข้อแรกเลยนะคะทำไมถึงเลือกประเทศอินเดียนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ค่าครองชีพถูกนะคะ แล้วก็คือค่าครองชีพเนี่ยไม่ได้แพงมากนะคะ เมื่อเทียบกับประเทศเรา ซึ่งทำให้การที่เราใช้ชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตอยู่ในประเทศเนี่ย ก็คือง่ายแล้วก็แบบสะดวกสบายกับเรามากนะคะ สามารถเลือกกินเลือกใช้ได้แบบสบายเลยนะคะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะคือ การเรียนนะคะเป็นยังไง การเรียนนะคะก็คือแบบว่าดีมากนะทุกคน เพราะว่า คือทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดให้แบบว่าห้องหนึ่งเนี่ยเรียนแค่ไม่กี่คนนะคะ แล้วก็แบบว่าเขาจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะ ในแบบว่าอาทิตย์ละหนึ่งวันเนี่ยก็คือแบบอาจจะมีแบบว่าห้องนู้นกับห้องนี้อย่างเงี้ยมาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ teacher เนี่ยดูแลดีมากๆนะคะ ก็คือแบบ คือเขาแบบว่าสอนทั่วถึงมากๆนะ ก็คือแบบว่าในส่วนของการเรียนคือแบบหนูประทับใจมากๆเลยนะคะ คือแบบดีมากสนุกมากเพื่อนแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็ teacher นี่คือแบบดีดีที่สุดคือแบบว่าประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรื่องสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพแวดล้อมเนี่ยก็คือปกติเลยนะคะ ไม่ได้แย่อย่างที่หลายๆคนเล่าหรือว่าอะไรนะคะ คือสภาพแวดล้อมดีนะคะ ก็คือมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ปกติเลยนะ ก็ต่อไปนะคะ จะเป็นอาหารนะคะ เรื่องอาหารนะ ก็ อาหารเนี่ยจะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะคะ อาหารปกติก็มีแบบว่าพิซซ่าฮัทแบบบ้านเราเนี่ยก็คือแบบมีนะทุกคนไม่ต้องแบบคิดถึงพิซซ่านะ มี เค เอฟ ซี ก็มีนะคะ แล้วก็ขนมหวานของหวานเนี่ยค่อนข้างอร่อยนะคะบอกว่าพวกพวกเขาเรียกว่าอะไรช็อกโกแลตอะไรเงี้ยอร่อยมากนะคะ แล้วก็พวกอาหารที่เราเรากินใช่ไหม ก็จะเป็น ถ้าอาหารอินเดียเนี่ยส่วนตัวหนูนะชอบไบยานีอันเนี้ยกินได้นะคะ แล้วก็ปูรีอร่อยนะ แล้วก็มีโดซ่านะโดซ่าก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีอาหารจีนให้ด้วยอาหารจีนเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ ก็คืออาหารจีนเนี่ยจะมีที่หนูชอบนะเอาเอาแบบที่หนูชอบนะคะ ก็คือจะมีเป็นข้าวผัดนะเขาจะมีให้เลือกนะข้าวผัดแบบ เป็นรวมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยมากอร่อยแบบอร่อยจริงๆนะข้าวผัดคืออร่อยมาก แล้วก็จะมีคล้ายข้าวผัด น่าจะเป็นอะไรนะ หนูจำไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวมั้งเขาจะใช้คำว่า noodle นะคะก็เป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวรวมอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ยภาษาพัฒนาขึ้นมากน้อยเพียงใดนะคะสำหรับหนูเนี่ยก็คือแบบตั้งแต่หนูเรียนมาเนี่ยคือแบบว่าเรื่อง grammar เรื่อง เรื่องฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย คือแบบว่าหนูแบบแทบจะไม่ได้เลยนะ คือไม่ได้เลย แต่คือพอไปเรียนที่นั่นนะคะ เขาสอนหมดเลยนะคะ grammar ฟังพูดอ่านเขียนนะคะ เขาจะสอนเราทุกอย่างนะคะทำให้เราแบบว่ากล้าพูด กล้ากล้าพูดอะทุกคน คือถ้าสมมติเราอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย เราจะไม่กล้าพูด เพราะว่าแบบกลัวผิดนู่นนี่นั่น แต่ที่นั่นนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ แล้วคือแบบว่าผิด teacher ก็จะแบบบอกสิ่งที่ถูกให้เราด้วยนะคะ แล้วก็แบบไม่มีการที่แบบว่าเออเพื่อนในห้องมาแบบบูลลี่อุ้ยคนนั้นพูดผิดอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่มีเลยสำหรับหนูคือแบบหนูได้เยอะมากๆนะสำหรับการเรียนแค่ สอง เดือนนะคะ ก็คือประทับใจมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ